วันนี้ตั้งใจจะคุยกับพี่อยู่ละสองเรื่อง เรื่องแรกที่ สื่อญี่ปุ่น
ไม่คือพี่ โค้ช
เดี๋ยวก่อนพี่ถามก่อน
เอาของพี่ก่อน
สื่อญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
มีมุมมองต่อชนาธิปยังไงบ้างหลังจากซ้อมวันแรกวันนี้พี่เชื่อว่าที่อ่านหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นเต็มไปหมดแหละใช่ป่ะ
ก็ฟีดข่าวหลักก็ขึ้นพี่ในแง่ของเจที่ไปซ้อมวันแรกอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ซึ่งผมว่าการที่คนไทยคนหนึ่งนี่ไปขึ้นฟีดในข่าวแล้วเป็นขึ้นแบบ top rank ของเขาได้นี่ถือว่าสุดยอดมากนะ
วันนี้หน้ากีฬาของ
แล้วก็ ฟีลลิ่ง
หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นทุกหน้า
โอ้หน้ากีฬา ขึ้นชนาธิปเลยชนาธิปเลย
เหรอ
ไม่ใช่
อืม
ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่กับวงการกีฬาไทยก็ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าให้พี่ถามมาโกโตะผมนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเขานะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาไปมาโกโตะขอคุยเรื่องเจอีกนิดนึงก่อนว่าโดยมากเนี่ยภาพรวมของสื่อญี่ปุ่นที่พูดถึงเจเป็นยังไงบ้างที่ในวันแรกเพราะว่าเขาเพิ่งปรากฏตัวเมื่อวานนี้ถูกไหม
โอเค ได้ คือในวันแรกกับฟอนตาเล่เนี่ยเท่าที่ผมดูจากการที่เจลีกไปทำร้ายจากการที่ข่าวมันลงมีค่อนข้างกระแส
อืม
เยอะมาก เยอะแบบ
อืม
อาจจะบูมมากกว่าตอนที่มาซัปโปโรอีกนะ
อืมอืม
อืม
มันก็เลยถือว่าเป็นเรื่องดีของฟอนตาเล่ที่หลังจากนี้มันอาจจะได้ ในแง่ของภาพฝั่งไทยไป อีกค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะพี่
อืม อ่าฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ผมยังไม่ได้เคยคุยกับคนฝั่งนู้นว่าเขามองภาพการตลาดฝั่งไทยขนาดไหนครับ
อืมอืม ที่คุยกับพี่เนี่ยนะครับบางคนบอกว่าคุยผิดคนหรือเปล่าจริงๆไม่ผิดคนจริงๆต้องคุยกับมิวนะครับแต่ว่าวันนี้เราอยากมองมุมข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในสโมสรวันนี้ที่ไม่ได้อยู่กับเจนะครับแต่ว่ามุมที่สื่อญี่ปุ่นมองวันนี้แน่นอนว่าข่าวทุกสื่อของญี่ปุ่นเนี่ยลงเป็นเจหมดเลยถูกไหมไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนใช่ไหมพี่
โอ้เล่น ใช่ ก็ถ้าเป็นสายฟุตบอลก็คือเล่นข่าวเจอย่างเดียวเลยครับพี่ถือว่
อืม
อืม
า Impact ค่อนข้างดี ในการย้ายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าฮะ มีพูดถึงโค้ชคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่คาดหวังอะไรกับเจไหมที่
นะฮะ ก็จะเป็นข่าวคล้ายๆฝั่งไทยคือเขาไม่ได้ลงในแง่ของว่าโค้ชพูดอะไรกับเจพี่คือเราตอนนี้เราต้องบอกก่อนเราเป็นคนนอกแล้ว
อ่า อืมอืมอืมถูกถูกอืม
เราจะคุยไปได้ไม่เยอะ
ครับ
ในภาพที่โค้ชต้องคุย
อืม
กับเจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่คือถ้าให้ที่ผมเห็นเจไปซ้อมเนี่ย
อืม
ซ้อมอยู่ในกลวยสี่กลวยพี่
อ่า
อืม
ก็เหมือนต้องเทสแล้ว
ฮะ
ว่าโอเคไหมในแง่ของลูกจ่ายเลียดกับพื้นเนี่ย
อืม
แต่พี่ซึ่งจริงๆผมคิดว่ามุมมองที่เจเอาลองไปปล่อยของหน่อย ไปดูนู่นไปนี่หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งวันแรกผมก็คุยกับเจไปแหละว่าวันนี้มันอาจไม่มีอะไรนะมันโอเคไหมอะไรเงี้ยก็คุยกัน เจก็บอกว่าวันแรกมันก็น่าจะประมาณนี้แต่เจก็บอกผมว่าโอ้โหพี่ถ้าผม
อืม
ถ้าผมไม่ได้ซ้อมก่อนผมก็คิดว่ามันน่าจะเหนื่อยกว่านี้อีกนะ
อืมอืม
อะไรอย่างนี้นะพี่
อืม
ใช่ก็เพียงแต่ว่าเจจะเป็นคนเตรียมร่างกายมาตลอดเวลาอยู่แล้วครับในความเข้าใจของกันและกันนะครับ
อืม
ครับ อ่าฮะอ่ะ ก็นั่นก็เป็นเรื่องที่มองจากมุมของ ที่เป็นคนนอกไปแล้ววันนี้นะก็เห็นเจเห็นอะไรคิดถึงกันไหม
ครับ ก็เดี๋ยวก่อนช่วงนี้คุยกันทุกวันพี่เพราะว่ามีอะไรที่ต้องทำกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องย้ายของทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยทุกวันอยู่แล้วพี่
เหรอ อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
อ่ะ
แล้วที่ซัปโปโรเป็นไงบ้างพี่ทิ
ทีนี้ อืม
บรรยากาศที่ซัปโปโรการฝึก
ถ้า
ซ้อม
ผมบอกเลยว่าถ้า พี่จะมาเที่ยวซัปโปโรนะถ้าพี่ไม่ได้อยากไปสกีรีสอร์ทนะผมบอกเลยพี่อย่ามาเดือนมกราเดือนกุมภาเลยนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหใช้ชีวิตยากมาก
เพราะ
โอ้โหพี่ผมขับรถแม่งสะบัดซ้าย ขวาเลยนะ
หิมะเหรอ
อืม
เพราะว่าหิมะมันแบบหนักมาก
อืม
หิมะหนักมากพี่
อืมอืม
แล้วมันผมขนาดที่ครึ่งตัวผมอะถ้าให้มีพี่มองภาพว่าตอนนี้หิมะมันมากขนาดไหนพี่สูงกว่าตัวผม
โอ้โห โอ้โห
อืม
อ่าฮะ
อืม
อ่ะแล้วเริ่มซ้อมหรือยังเริ่ม
อืม
pre-season หรือยังครับซัปโปโร
แล้วคือ ตอนนี้ซัปโปโรไป pre-season ที่โอกินาวาเลยครับคือผมเนี่ยตอนนี้ผมอยู่แค่เคลียร์ห้องของเจจนถึงวันที่29บินไปโอกินาวาแล้วพี่
อืมอืมบรรยากาศ pre-season ที่ไม่มีเจ
โห แล้วผมจะบอกพี่เลย
อ่า
นี่ผมบอกพี่เลยว่าปีนี้ข่าวเพิ่งลงมาเลยว่าปีนี้ฝั่งฮอกไกโดหนาวมากที่สุดเท่าที่เคย มีประวัติการมาเลยนะพี่
อ่าอ่าอ่า
ฝั่งเหนือสุดนี่คือ-41 องศาพี่
อืมอืมอืม
เฮ้ย
โหดมากผมบอกเลยปีนี้โหดมาก
-41 องศา อ่าฮะ
-41
โอ้โห
โหดมาก
เออ
เนี่ยคือตอนนี้ผมอยู่ไม่เปิดฮีเตอร์อยู่ไม่ได้เลย
เหรออ่าฮะ
อืม
อ่า
อืม
แล้วนี่จะมาเอานักเตะไทยไปวันไหนคนเขาถาม
ครับ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวต้องไปคุยก็ต้องไปโอกินาวาคุยกับบอสก่อนว่าเขาว่ายังไงครับ
อืม อ่าฮะอ่ะที่วันนี้ข่าวใหญ่ที่เมืองไทยมาโกโตะ
อืม
นะฮะ
จะมาทำ BG คือวันนี้เทรนฟุตบอลไทยเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นว่าเรากำลังจะหันมาใช้โค้ชญี่ปุ่นกันบุรีรัมย์ใช้อิชิอินะครับ
อ่าฮะครับพี่
BG ใช้มาโกโตะโอเคอาจจะเป็นไม่ได้เยอะทีมมากแต่ว่าทีมระดับ top ของเมืองไทยเนี่ยเราเห็นอะไรกันบ้างที
ครับ คือผมไม่เคยดูตอนที่โค้ชเขาทำ กับทีมว่าเขาเป็นสไตล์ไหนนะพี่แต่คือโค้ชญี่ปุ่นอ่ะ
อืม ครับ
มันเอางี้ถ้าผมพูดแบบตรงๆก็คือมันจะเป็นสองทางพี่
อืม
โค้ชที่มองในการพัฒนากับโค้ช ที่แค่จับตัวขึ้นมาเล่น
อืม
อ่า
อืม
ซึ่ง ถ้าพูดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยในโค้ชของนิชิโนะน่ะเขาประสบความสำเร็จจากการที่เขาเลือกตัวผู้เล่น
อ่า
ที่มีคุณภาพอยู่แล้วเอามาผสมกันเสร็จแล้วเล่นได้ดี
อืม
เอาฟุตบอลโลก แต่ถ้าเขาเป็นโค้ชสไตล์ที่ อ่ะมันเขาก็จะเป็นโค้ชในแง่ของที่เขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วมองภาพ
อืม
ของทีมทั้ง แต่ผมอะหวังว่าอยากให้โค้ชคนใหม่ของ BG อะเป็นโค้ชสไตล์อิชิมันจะได้พัฒนาวงการฟุตบอลไทย
อืม อืม
ดีกว่าพี่
อืมอืม
ใช่ครับ
อืมอืม
แต่โปรไฟล์เขาก็โหดเหมือนกันนะตอนอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
โหดโหดโหดพี่โปรไฟล์เขาโหดมาก
อืม
ใช่
อืม
เพียงแต่ว่าพอไปถึงอะเราก็ต้องดูก่อนว่าเขาเป็นสไตล์ไหนก่อน
นี่ถือว่าอืม ครับ
อืม
คือนี่ถือว่าเป็นโค้ชระดับท็อปของญี่ปุ่นเหมือนกันถูกไหม
ครับพี่ ระดับท็อประดับท็อปเพราะว่าเขาทำU23ก็ทำนู่นทำนี่มาอะไรอย่างเงี้ยพี่ค่อนข้างมีชื่อ แล้วก็ คือตอนเนี้ยมุมมองของผมอะการมีโค้ชญี่ปุ่นอยู่ในไทยเยอะๆอะ มันจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะพี่ในแง่ของตลาดที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปอีก
อืม
เด็กการทำนู่นทำนี่กับระหว่างญี่ปุ่นกับไทยมันก็จะเป็นเหมือนพี่น้องที่ทำงานด้วยกันไปได้อีกนานเลยพี่
อืม
อืม
อ่ะ โอเคนะครับ
ประมาณนั้นพี่
โอเคโอเคไม่รบกวนที่คุยกันแค่นี้วันนี้นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยววันหลังอัปเดตกันนะนี่ thank you thank you สวัสดีครับ
ครับ โอเค
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะก็บางคนบอกว่าคุยผิดคนหรือเปล่าจริงๆไม่ผิดคนคือเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่ได้อยากจะรู้เรื่องที่เจซ้อมหรือว่าเรื่อง ความเคลื่อนไหวของคาวาซากิฟรอนตาเล่เพราะเราเล่าให้ฟังไปแล้วแต่อยากจะรู้ในมุมว่าสื่อต่างๆนะครับซึ่งเรื่องสื่อต่างๆที่ลงที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราไปถามเจหรือถามมิวเขาก็จะบอกยากที่คนพูดถึงเขาถูกไหมโยอันนี้เป็นมุมคนนอกเลยนะ
ครับ ถูกถูก
ฮะข้อ 2ก็คืออาทิเนี่ยเขาค่อนข้างกว้างในญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะศึกษาเรื่องโปรไฟล์ของโค้ชเราก็ได้ถามว่ามาโกโตะเนี่ยถือว่าโอเคไหมโปรไฟล์เป็นยังไงบ้างจะพัฒนาฟุตบอลไทยอะไรยังไงบ้างอันนี้บางคนบอกว่าคุยผิดคนคุยไม่ผิดคนหรอกครับกับมิวก็คุยกันอยู่นะครับนาดิษ
ครับ
จำปาลีแต่ว่ามิวยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์เขาบอกผมว่าเขาขอเวลาแป๊บเดียวขอเวลาทำงาน ก่อนออกสตาร์ทการทำงานก่อนน่าจะต้นเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละใน 20 เอเลบที่เราจะมาคุยนะครับในเป็นมิวเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะที่เราจะเชิญมาคุยกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะ
ครับ อืม
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ